สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าใครหลายๆท่าน ก็คงเคยประสบพบเจอ กับเรื่องผีกันมาบ้าง แต่สำหรับผมแล้ว ผมไม่เคยเชื่อเลยครับ ผมคิดว่าเรื่องเล่าทั้งหมด มันก็เป็นเรื่องไร้สาระ ที่แต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิง แต่ในที่สุดครับ มันก็มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง ที่ผมไปกางเต็นท์ในลานวัด และนั่น มันก็ทำให้ผมเชื่อ และได้เจอกับเหตุการณ์ ที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต เรื่องราวของผม ต้องขอย้อนกลับไปเมื่อ7 ปีก่อน ซึ่งในตอนนั้น ผมก็วางแผน จะออกทริปด้วยรถมอเตอร์ไซค์ โดยที่จะตระเวนไปตามดอยต่างๆในแถบจังหวัดทางภาคอีสาน ในช่วงนั้น ผมก็พยายามหาข้อมูลแหล่งท่องเที่ยว จากเพื่อนๆที่สนิทกันหลายคน จนถึงช่วงก่อนที่ผมจะออกเดินทาง ได้ประมาณสัก1 สัปดาห์ ก็มีน้องผู้หญิงใน Facebook คนหนึ่ง ที่เป็นรุ่นน้องเพื่อนของผม ที่เรารู้จักกันห่างๆ ก็ทักข้อความผมมา น้องบอกกับผมครับ ว่าน้องอยากจะออกทริปไปกับผมด้วย แล้วก็สัญญากับผมว่า จะไม่เป็นภาระของผมเป็นอันขาด ซึ่งผมก็คิดนะครับ ว่าเธอก็เป็นผู้หญิง แล้วอีกอย่าง ด้วยความที่เราไม่สนิทกัน และผมก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ ก็ทำให้ผม ก็อยากจะเดินทางคนเดียวเสียมากกว่า แต่ในตอนนั้น อีกใจหนึ่งผมก็คิดว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ถ้าหากว่ามีเพื่อนร่วมทาง มันก็น่าจะให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง และมันก็น่าจะสนุกมากกว่าเดิม ผมจึงตัดสินใจ ให้เธอร่วมทางไปกับผม ในช่วงก่อนเดินทาง ผมก็เช็คกับน้องเป็นระยะระยะ ว่าเธออยากจะไปกับผมด้วยจริงๆหรือไม่ แต่ในทุกๆครั้งที่ผมถามเธอ เธอก็จะตอบตกลง แล้วก็ยังย้ำคำเดิม ทำให้ผมก็มั่นใจ ว่าเธอ ก็น่าจะเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดี จนถึงวันที่ออกเดินทาง มันก็เป็นวันแรกครับ ที่ผมได้พบกับน้องแบบจริงๆซึ่งผมก็เตรียมข้าวของต่างๆทั้งเต็นท์ขนาดเล็กแบบพกพา ทั้งเปลนอนที่มีมุ้งกันยุง โดยที่มัดไปกับท้ายรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ แล้วก็ขับไปรับ ที่หน้าคอนโดของเธอ ในวันแรกที่เจอกัน เธอก็เป็นคนนิ่งๆครับ แต่เธอก็นิสัยดี โดยที่เธอ ก็ขึ้นมาซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของผม แล้วผม ก็ขับรถออกมา ผมขับออกมาทางภาคอีสานครับ โดยที่ในวันนั้น ผมก็แวะเที่ยวไปตลอดเส้นทาง จนถึงในช่วงค่ำ เราสองคนก็แวะพักกันที่โฮมสเตย์ โดยที่จองห้องพักเป็น2ห้อง แล้วก็แยกกันนอน จนในเช้าวันที่2ซึ่งในวันนั้น มันก็เหมือนเป็นวันเริ่มทริปจริงๆที่ผมก็ขับเฉียงไปทางภาคอีสานมากกว่าเดิม จนถึงในช่วงเย็น ผมก็ขับพาเธอขึ้นไปที่ดอยแห่งหนึ่ง โดยที่ตลอดเส้นทาง มันก็เป็นถนนลูกรัง ที่มีแต่รอยล้อรถกระบะ แล้วก็รอยล้อรถหนักๆที่น่าจะเป็นของรถไถ ในช่วงเย็นวันนั้น เราก็นั่งเล่น แล้วก็ชมวิวอยู่ที่ยอดดอยครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นสถานที่ ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก มันจึงเงียบสงบ และที่ยอดดอยดอยนั้น มันก็มีพระพุทธรูปอยู่มากมาย และสิ่งที่ผมเห็น นอกจากผมกับน้อง ก็มีเพียงชาวบ้านอีกไม่กี่คน ที่ขึ้นมาล้างพระพุทธรูป ที่ตั้งอยู่บนยอดดอยดอยนั้น จนถึงในช่วงค่ำ ที่เริ่มจะมองอะไรไม่เห็น ผมก็ขับรถพาน้องลงมา ซึ่งในวันนั้น ผมก็ตั้งใจเอาไว้ว่า ในเวลาประมาณ1 ชั่วโมง ผมก็น่าจะขับมาถึงจุดกางเต็นท์ ที่ผมตั้งใจเอาไว้ ผมก็ขับลงมาเรื่อยๆครับ แต่ฝนมันก็เริ่มตก ทำให้ทางที่เป็นถนนลูกรัง มันก็ไม่ค่อยดี และด้วยความที่รถของผมมันหนัก มันก็เริ่มที่จะแฉลบเข้าข้างทาง ทำให้ผมต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง เพื่อค่อยๆประคองรถ ลงมาจากดอยดอยนั้น จนถึงช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่ม ที่ผมก็ลุยฝนออกมาถึงตีนดอย และที่ที่ผมตั้งใจจะไป มันก็ยังอยู่อีกค่อนข้างไกล และเมื่อผมขับรถลงมาเรื่อยๆมันก็เหมือนกับสวรรค์โปรด ที่ผมเห็นทางเข้าทางหนึ่ง ที่เป็นปากทางเข้าของวัด ที่น่าจะพอมีที่ให้หลบฝน และพักนอนได้ชั่วคราว และเมื่อผมถามกับน้อง น้องก็ตอบตกลง จึงทำให้ผม ก็เลี้ยวเข้าไปในวัดวัดนั้น ผมก็ขับเข้าไปเรื่อยๆครับ ซึ่งทุกอย่างมันก็มืดไปหมด นอกจากแสงไฟที่กุฏิ ที่ตั้งอยู่ทางด้านใน ในขณะที่ผมขับรถเข้าไปเรื่อยๆอยู่ๆผมก็ต้องรู้สึกขนลุก เมื่อผมเห็นไฟสะท้อนสีเหลือง ที่มาจากดวงตาของสุนัขหลายสิบตัว ที่ล้อมอยู่รอบรถของเรา และสิ่งที่น่าขนลุกที่สุด มันไม่ใช่มาจากความดุร้าย แต่มันก็กลับมาพร้อมกับเสียงเห่าหอน ที่มาจากทุกทิศทุกทาง และดังลั่นไปทั่วทั้งวัด ในตอนนั้น แม้น้องจะเริ่มเกาะเอวของผมแน่น แต่ผมก็ยังไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่ เพราะในหลายๆ ครั้ง ที่ผมมาออกทริป ด้วยความประหยัด ผมก็มักจะแวะนอนตามวัดอยู่แล้ว ผมก็ขับไปจอดที่หน้ากุฏิครับ ซึ่งเป็นกุฏิที่ตั้งอยู่กับพื้น และมีบันไดขึ้นไปอีก 5-6 ขั้น โดยที่บรรยากาศมันก็เงียบไปหมด นอกจากเสียงของสุนัขที่เห่าหอน ก็มีแค่แสงไฟสลัวๆที่มาจากกุฏิหลังนั้น และในตอนนั้น ผมก็เห็นน้องควักโทรศัพท์ออกมา แล้วก็ส่องไฟฉายเข้าไป และในตอนนั้นเองครับ ผมก็เห็นคุณยายท่านหนึ่ง ที่สวมเสื้อลายดอกสีมน ก็ค่อยๆเดินออกมาจากทางด้านใน มาทำอะไรกัน สวัสดีครับยาย ท่านเจ้าอาวาสอยู่ไหมครับ ผมจะขออนุญาตกางเต็นท์สักคืนหนึ่ง เดี๋ยวตอนเช้า ผมจะออกเดินทางกันต่อครับ จะนอนที่นี่เหรอ ได้สิ เอา ขึ้นมากราบพระประธานกันก่อน แล้วจะนอนตรงไหน หนูก็ดูที่เอาละกัน หลังจากที่ผมคุยกับยายเสร็จ น้องกับผมก็ขึ้นไปกราบพระ แล้วเราก็เดินออกมา แล้วก็ช่วยกันหาที่นอน แล้วเราก็ได้ที่แห่งหนึ่ง ที่มีลักษณะเป็นศาลาเก่าๆที่มีพื้นเป็นปูน ซึ่งแม้จะมีขนาดเล็ก และไม่มีรั้วรอบขอบชิด แต่มันก็อยู่ใกล้กับห้องน้ำ และหลบฝนได้เป็นอย่างดี เมื่อเราตกลงเอาที่ตรงนั้น ผมก็ยกของลงจากรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็กางเต็นท์เอาไว้ให้น้อง แล้วก็ผูกเปลกันยุงเข้ากับเสา เพื่อเป็นที่นอนของผมเอง และในตอนนั้น ผมก็ปล่อยให้น้องไปอาบน้ำครับ และในขณะที่ผมจัดข้าวของต่างๆผมก็เหลือบมองไปที่กุฏิ และสิ่งที่ผมเห็น ผมก็เห็นคุณยาย ยืนอยู่ที่บันได แล้วก็ทำท่าเหมือนกับกวักมือ เพื่อเรียกให้ผมเดินเข้าไป ด้วยความที่ผมเหนื่อย ผมก็แกล้งทำเป็นไม่เห็นครับ แล้วก็ลงไปนอนอยู่ที่เปล จนกระทั่งน้องก็อาบน้ำออกมา ผมก็เข้าไปอาบน้ำต่อจากเธอ ในช่วงเวลาไม่ถึง10 นาที ที่ผมก็อาบน้ำเสร็จ ผมก็เดินกลับมาที่เปล และสิ่งที่ผมเห็นครับ ผมก็เห็นน้อง กำลังเดินกลับมาจากที่กุฏิ โดยที่ในมือของเธอ ก็ถือสร้อยมาด้วยกัน2 เส้น ก่อนที่เธอ จะยื่นมาให้ผมเส้นหนึ่ง คุณยายให้มาค่ะ แกบอกให้ใส่เอาไว้ตอนนอน จะได้แคล้วคลาดปลอดภัย ผมก็งงๆครับ ก่อนที่จะรับเอาสร้อยเส้นนั้นมา แล้วผมก็เห็นน้อง เอาสร้อยคล้องที่คอของตัวเอง ซึ่งสร้อยเส้นนั้น มันก็มีลักษณะเป็นเชือกสาน ที่มีลวดลายสวยงาม และปิดด้วยทองคำเปลว แล้วก็เหมือนกับมีเขี้ยวบางอย่าง ห้อยอยู่ที่สร้อยเส้นนั้น แต่ด้วยความไม่เชื่อ และความไม่กลัวของผม หลังจากที่น้องเข้าไปนอน ผมก็เอาสร้อยผูกเอาไว้ที่เปล ก่อนที่จะลงไปนอน แล้วก็ลูดซิปหลับไปในคืนนั้น หลังจากที่ผมนอนไปสักพักหนึ่ง และคุณผู้ฟังครับ ผมก็รู้สึกเหมือนกับว่า ผมได้ฝันว่าตัวเอง กำลังถูกคลุมด้วยผ้าดิบ แล้วก็มัดตราสังด้วยสายสิญจน์ โดยที่ผมขยับตัวไม่ได้เลย ก่อนที่ผมจะรู้สึกว่า มันค่อยๆมีมือหยาบๆมากดที่หน้าของผม จนทำให้ผม ก็หายใจไม่ออก ผมรวบรวมแรงทั้งหมด แล้วก็พยายามลุกขึ้นมาครับ และท่ามกลางความตกใจของผม ผมก็ได้ยินเสียงสุนัขเห่าหอน ดังลั่นไปทั่วทั้งวัด แล้วผมก็พบว่า เปลที่ผมนอนอยู่ ที่ผูกกับเสาศาลาทั้งสองข้าง มันก็เริ่มแกว่ง แล้วก็แรงเหมือนกับว่า มันก็มีใครสักคน มาแกว่งที่เปลของผม ผมก็ลุกขึ้นมาครับ แล้วก็เอาเท้ายันพื้น เพื่อให้เปลของผมหยุด แล้วก็พยายามมองไปรอบๆแต่มันก็ไม่มีใคร แม้กระทั่งน้องที่นอนอยู่ ก็ไม่ได้เปิดเต็นท์ออกมา ผมก็พยายามไม่คิดมากครับ เพราะกลัวว่าน้องจะกลัว แล้วก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะลม ที่ทำให้เปลของผมแกว่ง ก่อนที่ผมจะพยายามรูดซิป แล้วก็หลับไปอีกครั้ง ผมก็นอนไปได้สักครู่หนึ่ง ซึ่งในคราวนี้ ยังไม่ทันที่ผมจะหลับ ผมก็รู้สึกว่า มันก็มาอีกแล้วครับ ผมรู้สึกว่าเปลของผมแกว่ง โดยที่ไม่มีลม แล้วมันก็กลับมีใครสักคน ที่พยายามสอดมือ เข้ามาในเปลของผม ผมลืมตาขึ้นมาครับ และในคราวนี้ ผมก็เห็นเต็มๆเลยครับ ผมเห็นเงาของคนคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่ข้างๆกับเปลของผม แต่เมื่อผมเปิดซิปออกมา แล้วผมก็พบว่า เงาเงานั้น มันก็กลับเป็นน้อง ที่ออกมายืนข้างๆกับผม พี่ พี่คะ พี่เข้ามานอนในเต็นท์กับหนูเถอะ หนูนอนไม่ค่อยหลับเลย เมื่อผมได้ยินน้องพูดแบบนั้น บวกกับสีหน้าที่ดูไม่ค่อยดี ผมก็รู้สึกเป็นห่วง บวกกับการที่อยู่ในวัด ถ้าหากผมเข้าไปนอนกับน้อง ก็คงไม่มีอะไรเกินเลยอย่างแน่นอน ผมก็เข้าไปนอนในเต็นท์ครับ โดยที่ผมก็พยายามนอนอยู่นิ่งๆ แล้วผมก็รู้สึกว่า น้องก็พยายามชวนผมคุย แล้วก็จับชายเสื้อของผม ซึ่งก็เหมือนกับว่า เธอน่าจะกลัวอะไรบางอย่าง แล้วก็อยากให้ผม นอนเป็นเพื่อนกับเธอ ผมก็นอนอยู่สักพัก จนเธอก็เงียบลง และด้วยความที่ผมเหนื่อย ผมก็พยายามจะงีบหลับไป แต่เมื่อผมหลับตาเท่านั้นแหละครับ ผมก็รู้สึกเหมือนกับว่า ผมได้ยินเสียงฝีเท้าของคน ที่เดินลากรองเท้าแตะ กำลังเดินอยู่รอบๆเต็นท์ ในตอนนั้น เสียงของสุนัขก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งผมก็พยายามคิดว่า พระท่านอาจจะเดินมาเข้าห้องน้ำ หรือกำลังเตรียมตัวออกไปบิณฑบาต ผมจึงพยายามไม่สนใจ แต่ลึกๆแล้ว ผมก็ยอมรับเลยนะครับว่า เหตุการณ์มันไม่ปกติ และก็น่าจะมีอะไรบางอย่าง เกิดขึ้นอย่างแน่นอน และในตอนนั้น ผมก็ไม่รู้ว่านานแค่ไหน แล้วผมก็รู้สึกเหมือนกับว่า ผมได้ยินเสียงเหมือนกับคน กำลังเอาอะไรสักอย่าง กระแทกกับเสาศาลา เพื่อทำให้เกิดเสียงดัง ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยครับ แล้วผมก็พบว่า สิ่งที่กระแทกกับเสา มันก็ทำให้หลังคาสั่นสะเทือน และสิ่งที่ผมเห็น ก็ทำให้ผมตกใจอย่างสุดชีวิต เมื่อผมได้พบว่า ซิปของเต็นท์มันก็ถูกเปิด และในมือของผม มันก็กลับมีสร้อยที่ยายให้มา และน้องที่นอนอยู่ข้างๆกับผม เธอก็หายตัวไป ผมตกใจมากเลยครับ แล้วก็รีบมุดออกมาจากเต็นท์ และสิ่งที่ผมเห็นครับ ผมก็เห็นน้องที่มากับผม อยู่ในท่าที่หันหลังให้กับเสา แล้วก็เอาสร้อยที่ยายให้มา ที่คล้องอยู่ที่คอของตัวเอง ขึ้นไปแขวนกับตะปู ใช่แล้วครับ น้องกำลังแขวนคอของตัวเอง เอาไว้กับเสาของศาลา ด้วยสร้อยคอสีดำ ที่รับเอามาจากยาย แล้วก็พยายามเอาส้นเท้าของตัวเอง กระแทกกับเสา และพยายามตะเกียกตะกาย เพื่อขอความช่วยเหลือจากผม เมื่อผมเห็นแบบนั้น ผมก็รีบเข้าไปอุ้มน้องเลยครับ ซึ่งหลังจากที่น้องลงมา น้องก็ไออย่างหนัก แล้วก็สำลัก แล้วก็พยายาม กลั้นน้ำตาของตัวเองเอาไว้ เมื่อผมเห็นแบบนั้น ผมก็รีบดึงสร้อยที่คอของน้องออก แล้วก็โยนทิ้งเข้าไปในป่า จนกระทั่งเหตุการณ์มันเริ่มสงบ ผมก็เก็บข้าวของที่จำเป็น แล้วก็พาน้อง ขับรถออกมาทันที ผมก็ขับรถลุยฝนที่ตกปรอยๆมาหยุดที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง แล้วน้องก็เล่าให้ผมฟังว่า น้องไม่รู้ตัวเลย ซึ่งมารู้ตัวอีกที ก็รู้สึกว่าตัวเอง พยายามดึงสร้อยขึ้นไปแขวนกับตะปู แล้วก็ถีบอิฐที่ปลายเท้าออก โดยที่น้องก็พยายามเรียกผม แต่มันก็ไม่มีเสียงออกมา จนน้องเริ่มตะเกียกตะกาย แล้วก็เอาเท้ากระแทกกับเสา แล้วผม ก็ช่วยเธอออกมาได้ทัน ในคืนนั้น ผมก็นั่งอยู่กับน้องจนถึงเช้า จนถึงช่วงเวลาประมาณ7 โมง เธอก็ยังใจแข็ง แล้วก็นั่งรถไปกับผม เพื่อไปเก็บของที่วัด เมื่อผมกลับมาถึงวัด ผมก็เจอพระอยู่ท่านหนึ่ง แล้วก็ลงไปพูดคุย และท่านก็บอกกับผมครับ ว่าท่านเห็นพวกเราแล้ว แต่ท่านก็แปลกใจ ว่าทำไมพวกเราทั้งสองคน ถึงไม่เข้าไปหาท่าน ผมก็บอกกับท่านครับ ว่าผมเจอยายท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าพระไม่อยู่ แล้วก็ให้ขึ้นไปกราบพระประธาน แล้วก็หาที่นอนได้ตามใจ และเมื่อผมบอกแบบนั้น ท่านก็ถามกับผมครับ ว่ายายที่ไหน ยายอะไร ถึงจะเข้ามาอยู่ในวัด ในช่วงกลางดึกแบบนี้ ผมก็งงครับ แล้วก็ชี้ไปที่กุฏิหนึ่ง ซึ่งเมื่อผมมองดูแบบชัดๆมันก็ทำให้ผมขนลุก จากกุฏิที่ผมเห็นเมื่อคืน มันก็กลับกลายเป็นกุฏิเก่า ที่สภาพทรุดโทรม และปิดเอาไว้ด้วยประตูเหล็ก ที่ล็อกจากด้านนอก ที่ไม่น่าจะมีคนอยู่ และไม่มียายที่ไหนทั้งนั้น เมื่อผมเห็นแบบนั้น ผมก็ไม่อยากรู้อะไรอีกแล้วครับ แล้วก็เดินเข้าไปเก็บของ แต่เมื่อผมกำลังจะเก็บเต็นท์ ผมก็เห็นสร้อยที่เข้ามาอยู่ในมือ ตอนที่ผมนอนอยู่เมื่อคืน มันก็กลับกลายเป็นเชือกไนล่อน ที่ชุบด้วยน้ำมันสีดำ และไม่มีเขี้ยว ไม่มีของศักดิ์สิทธิ์ใดๆทั้งนั้น และหลังจากนั้น ผมก็ขึ้นไปกราบพระประธานของจริงครับ แล้วก็ขับรถกลับกรุงเทพทันที ซึ่งเมื่อผมกลับมาถึง น้องก็เล่าให้ผมฟังว่า ในตอนที่น้องออกมาเรียกผม ให้เข้าไปนอนในเต็นท์ด้วยกัน ก็เพราะช่วงก่อนหน้าที่น้อง กำลังจะเคลิ้มหลับไป น้องก็เห็นเงาของยายคนนั้น มานั่งยองๆอยู่ที่หัวเต็นท์ ก่อนที่เวลาชั่วครู่หนึ่ง ยายจะลุกขึ้น แล้วก็เดินไปที่เปลของผม และเมื่อน้องเห็นแบบนั้น น้องจึงรีบเปิดเต็นท์ออกมา แต่น้องก็ไม่เห็นใคร และด้วยความเป็นห่วง รวมทั้งความกลัว น้องจึงชวนให้ผม เข้าไปนอนในเต็นท์ด้วยกัน ในที่สุดแล้ว ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่ายายคนนั้นเป็นใคร ซึ่งมันก็หลอนมากจริงๆ กับการกางเต็นท์ในวัด แล้วก็รับเอาของแปลกๆที่พวกเราคิดว่า มันน่าจะเป็นเครื่องราง ที่ช่วยให้พวกเราปลอดภัย แต่มันก็กลับกลายเป็นว่า ของสิ่งนั้น มันก็เป็นของที่น่ากลัว ที่จะเอาชีวิตของพวกเรา แล้วผมก็คิดอีกอย่างนะครับ ว่าถ้าตอนที่ผมรับเอาสร้อยเส้นนั้นมา แล้วก็เอาคล้องคอ ใส่เอาไว้เหมือนกับเธอ ทั้งผมและเธอ ก็อาจจะผูกคอตาย เสียชีวิตไปพร้อมกัน